สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์มื้อนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันกับพอกันเสาร์วันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้วันจะลองพาพี่น้อง เปลี่ยนหมายเนาะ
แม่นครับ
วันนี้มาที่ผู้บ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับ
ในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เฮาก็สิมาหาเบิ่งเห็ดรวมๆเนาะเพราะว่าเห็ดเฮายังบ่คันได้พอส่งให้น้องเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาขึ้นมาพูนี่เฮาสิหมานเฮ็ดหยังเนาะว่าเนาะ
แม่น
ก็ไปไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะว่าเนาะ
ครับสิมีหยังเฮ็ดหยังเกิดแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ
ไปจ้าไปเลาะเก็บเห็ดนำกันจ้ะ
วันนี้บรรยากาศดีเนาะแต่เช้า
แดดออกแต่เช้าแล้วจ้ะ
แสงแดดออกแต่เช้าครับ เพราะว่าฝนที่ตกแต่คืนพุ่นเนาะ
แม่น
ฝนตกน้ำขึ้นมาน้ำทางนี่น้ำหงหลายอยู่ครับ แต่ว่า ขึ้นมาถึงภูนี่ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีแห้งครับ ไปครับอ๋อ มา
จุ่มเล็กเอา เริ่มต้นให้เหลืองเหลืองเนาะ
หมกเหลืองครับ ที่นี่สามจุ่ม
สี่
สี่บ่ ใส่จุ่ม
คิดว่าสิเนาะ
อ๋อ
ฝนก็ตกเนาะ เปื้อนแห้ง
นี่แหละฝนตกกลางคืน ยามเช้ามากก็พอได้ไปหาเฮ็ดง่าย ครับ ได้เฮ็ดเปิงไข่กับหยังเฮ็ดปวกบ่
มาเต็มตาล้นตาได้หาไปพ่อมาบ้านเด้อ โอ้ย
อุ้ยสงบเขา
เมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
เออคนบานใหม่ๆเด้อนี่
บ่บ่มันบ้านแล้ว
มันยังบ่แรงเลยแหละ
นี่ล่ะแม่น
พุ่นน่ะ ตอนยังแห้ง เอาเลยเดี๋ยวบ้านเนาะ
เอาไปแกง
เดี๋ยววางซะก่อนเนาะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อึ๊บ โอ้ย น่ะ
แข็งดีอยู่ ช่วงนี้ เฮ็ดหายากแน่เราก็ต้อง <coughs> จังซี่ล่ะ
ง่ายเลย
โอ้ย
เดี๋ยวจูมจูม
พี่ อืม
อย่าเพชรดิ
บ่เหยียบ
โอ้ยก็มาแห้งจะตกใจเบิด
พุ่นน่ะโอ้ย
เบาเพิ่นยังบ่ต้องเอา โอ้ขาใหญ่แฮง
ออกเลยเบาเพิ่น เอาไปกับเปื่อยเนาะ เอาเขี่ยขาหนึ่งแน่มาเนี่ย เห็นจุ่มสินะเนาะ อืมพอเห็ดปวกครับ
เออดึงเอาเลยเนาะ
นี่นะ โอ้นี่จุ่มซ้ำนี่ใครอยู่เนาะ
เนาะ
ข้างหน้าบ่มีบ่
นี่
ต้องมีเนาะ
นี่
สองดอก
เป็นผลไปเลยแม่
เนาะยายไปเลย
อืม
ปกติเพิ่นเคยออกยายไปเลยเด้เห็ดมัน กอแดงครับ
อืม
เห็ดคือ
โอ้ย
เป็นจังซี่
ซา ซาเพิ่นซาโต อืม เป็นจังซั่น นี่กำลังบานใหม่เด้นี่แข็ง
อืม บ้านเศร้านี่ละขอนนี่แกงนี่ละ
บานใหม่ๆอยู่เนาะ
แม่น
แข็งดีแฮะ
กอแดงครับ
แกงหวานแฮงเด้อจ้ะ
แม่นครับ ไอ้ละโงกเหลืองครับ
คิดฮอดเฮ็ดไข่ก็คิดฮอดเนาะ
อืม
แต่ว่าจะได้เฮ็ดรวมให้น้องเพิ่นจักน้อยๆก่อนเนาะ
แม่นครับ
แต่ อยู่เรือนเราก็มีแหน่อยู่เด้จักโลหกโลเนาะหกเจ็ดโลเลยจ้ะ
ได้หกโลเจ็ดโลละ
แต่ว่าบ่ทันได้พอก็สิเอาเฮ็ดแนวใหม่ไปตืมๆกันเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็สิไปหาจุ่มเห็ดไข่ใส่น้ำล่ะจ้ะพอจุ่มเห็ดไข่นี่แกงแซ่บแล้วล่ะเนาะ
ยังแซ่บครับ
หอมดีจ้ะ
อ๋อเห็ดขาวดินครับโอ้ดอกหนาแข็งดีเนาะ
เห็ดขาวดินเราเก็บมาหลายแห่งแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่นครับ แม่น
ดูสถานการณ์แล้วบ่คือแห้งเฮ็ดจ้ะ ตัวถุงมือ กำลังว่าย่างเมื่อเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
ย่างไปหารถแล้วจ้ะ เอาไว้แล้วลงนี้ลงไปเบิ่งหาเก็บปลาลางเนาะ
แม่นครับ
แข็งดีเนาะ
แม่นครับ
เอาอู้งามแฮง มันไข่ขาวโลดพุ่นน่ะ งามแฮง
หานอ้วนเนี่ย อืมกอแดงครับ
ตอนนี้มาหอดปลาลางแล้วเนาะ
แม่นครับ
ขึ้นภูบ่คือบ่คือจ้ะ มาเฮ็ด
เปลี่ยนไม้
ปลาลางจ้ะ
เปลี่ยนไม้แล้วครับ เอ้ย
โอ้ย
จุ่ม
เห็ดกอแดง
จุ่มใหญ่แห้งเนาะ
แกงหวานแห้งเด้อจ้ะเวลาแกงน้ำเพิ่นสิแดงอ่องต้องเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเวลาเฮาแกงนี่
ดอกมัน
ดอกเพิ่นนี่สิออกคล้ำๆดำๆเนาะ
สีขำคล้ายๆเห็ดถ่านเลยเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าหวานจ้ะ
แม่นครับ อืม กอแดงครับ
โอ้ยของน้องไม่มากบัด
อืม กอแดงครับงามเลย
งามเนาะ จุ่มๆเลย
ครับบ่าวราญกับสาวนงก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับ
อันนี้เป็นเห็ด
ฮอดห้องพัก
เป็นเห็ดที่ว่าซะน้องเก็บเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะคลิปคลิป
เห็ด
คลิปเห็ดนี่สิบ่ยาวเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเราก็คิดว่าเพิ่นดอกบ่งามเราก็บ่อยากถ่ายจั่งซี้เนาะ ก็ว่าสิเอาคักคักให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่าวเนาะ
ว่าสิหาให้เลี้ยงกันดอกงามๆมันบ่เป็นคือจั่งว่าเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดก็เราขึ้นไปเทิงภูนำแล้วเนาะ มันก็เลย
แม่นครับมันไปเสียเวลาอยู่ภูเนาะ
เห็ด แม่น บาดลงมาป่าล่างก็
ฝนก็ตกครับ
ฝนตกก็เลยมา มาแวะเอาเห็ดนำแม่นะเนาะ
แม่นครับ
นำแม่เราเนาะจ้ะ สาวนงสิเอามาเฮ็ดส่งน้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยสิมาต่อคลิปเป็นคลิปแกงให้พี่น้องเราเบิ่งเด้อจ้ะ
แม่นครับเพราะว่าตอนนี้เราสิเอามาล้างแกงเนาะ
แม่น
นี่เป็นเห็ดระโงกบานนี่สามสี่ดอก
อืม จ้ะ สิเฮ็ด สิก็สิแกงบ่หลายเนาะ
แม่นครับแกงส่ำพอ
แกง จักถ้วยหนึ่ง กินสองเฒ่า
แม่น
สองเฒ่าเฒ่าแล้วบ่
บ่ทันเฒ่าปานใด
เฒ่าค่อยค่อย
เฒ่าค่อยค่อย
<laughs> นี่เราก็สิแกงกินข้าว บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก ข้าวบ่าย
ก็สิเป็นข้าวแลงพอดีไปจักแหล้ว
เนาะ กว่าสิแล้วบ่บ่าว
<laughs> เทื่อสิแล้ว
เราก็สิเลือกเอา อั่น ส่วนเป็นเห็ดขาวดินนี่เราสิลวกน้ำเอาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับม่อนเห็ดขาวดินนี่เพิ่นฝนตกครับเพิ่นก็เลยเปื้อนแหน่
แม่น เก็บก็บ่สะอาดปานใดดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นเปื้อนเนาะ
แม่นครับดอก แต่ว่าไปต้มน้ำล้างออกก็ง่ายเนาะ
แม่น เราก็สิเลือกเอาแกงจักหน่อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นเห็ดปวกนี่
แกงบ่หลาย เห็ดปวกสิเอาอยู่
เอาใส่แกงนำ
แม่น เพราะว่าเราเห็ดถามว่าหายากบ่ หายาก แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ผู้เพิ่นได้มาก็ได้มาอยู่
เห็ด
เพราะว่าเราไปซื้อนำแม่
แม่นครับ
แม่นาเพิ่นก็รับซื้อไว้ผู้ละเล็กละน้อยจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ละห้าขีดหกขีด ผู้ละโลละหยังจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าให้ได้เป็นตาเป็นบุงนั้นหายากมื้อนี้
ครับผู้ผู้เพิ่นหมานก็หมานอยู่ดอกครับ
แม่น แต่ว่าเราย้านได้ไปหาเห็ดไคเห็ดเหลาเนาะ เพราะว่าเรามาบุณฑริกก็คือมาหาเบิ่งเห็ดผึ้งเห็ดระโงก
แม่นเพื่ออยากได้เห็ดไปรวมรวมกันเนาะ
เห็ดรวมรวมให้น้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเห็ด เห็ดไคนั่นมีแท้แน่นอนล่ะจ้ะ
พระ
อยู่ป่านี่เนาะ พอได้เก็บอยู่ดอก
เพราะว่าปุณฑริกนี่ฝนเพิ่นตกคุมื้อเนาะ
แม่น
ทุกมื้อเลยครับบ่เว้นมื้อเลย
ตกโพด
เห็ดเพิ่นก็เลยบ่ได้ออกเพิ่น
เชื้อเพิ่นเดินบ่ได้เต็มที่เนาะ
เชื้อเพิ่นก็บ่ แม่นครับถ้าเพิ่นบาไปจักอาทิตย์หนึ่งนี่ออกแท้เนาะ
แม่น เว้นถิ้มช่วงไปจักหน่อยหนึ่งเนาะโอ้ยหัวขาด
แม่นครับ
เห็ดผึ้งไข่
อืม
เดี๋ยวเราก็สิล้างแกงเนาะ
แม่นครับนี่ครับเห็ดที่เราซื้อนำแม่นะมาเนาะ
แกงนำแม่นามาเนาะจ้ะ แม่นาพาเลาะเนาะ
ครับไว้เป็นเห็ดรวมครับเป็นเห็ดผึ้งรวมครับนี่
หน้าตาเพิ่นบ่งามเด้อจ้ะ
<laughs>
เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขาลายเลือด แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ารสชาติเพิ่นสุดยอดจ้ะ หวานหอม
เวลา เวลาเราจับไปเพิ่นสิคล้ำเปลี่ยนสีโลดเนาะ
แม่นจ้ะ
ม่อนเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้ง
ไข่
ไข่นี่ก็สิเปลี่ยนสีครับ
ไข่นี่ก็ มื้อนี้เราบ่ได้เข้าไปยามเลยเนาะ
แม่นครับนี่เป็นเห็ดผึ้งไข่ครับดอกงาม
แต่น้อง ว่าแม่นเพิ่นเซาออกก็บ่ได้เข้าไปยามเลย พี่น้องเพิ่นก็ได้มาอยู่
สนงแล้วว่าเพิ่นเซาออกเพิ่นว่า
อือ เดี๋ยวเราก็สิล้างทำความสะอาดเนาะแต่ว่าเราก็
แม่นครับ
บ่ได้รับออเดอร์พี่น้องเด้อจ้ะช่วงนี้เดี๋ยวเฮ็ดให้น้องที่อยู่ประเทศสวีเดนก่อนเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสิส่งไปทำบุญวันที่ยี่สิบห้า
นี่ก็เป็น
เวลามันเหลือบ่หลายเนาะเราก็ต้องหานำพี่นำน้องเพิ่นเพื่อว่าสิให้
แม่นครับ ให้ครบเนาะ
ทันทันเวลาของน้องเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ให้ครบเนาะจ้ะแต่ว่ากันคันบ่ครบก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้เห็ดเพิ่นเริ่มวายแล้วจ้ะหายากแล้ว
อ่า แม่นครับ ถูกช่วงเห็ดเพิ่นวายพอดีเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเป็นเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งรวมของเราที่เราเก็บหว่างสามสี่มื้อก่อนก่อนน่ะเนาะก็เป็นเห็ด
แม่นครับ
เห็ดไข่เนาะ
เราก็ได้
ได้เจ็ดแปดโลอยู่จ้ะของเราเองเนาะ
ได้ แม่นครับ
นี่เราก็สิเอา
ม่วน
เห็ดส่งให้ไว้ให้น้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ล้างทำความสะอาดฟรีซแข็งไว้จ้ะเดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเราก็สิส่งให้น้องเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสาวน้องขอตัวล้างแกงก่อนเด้อจ้ะ
นี่ครับเฮ็ดทำทำความสะอาดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเราก็สิเอามาทำการผ่าแยกชิ้นส่วนอือก็สิเราก็สิเอาเบิดดอก
อือฮึ เห็ดระโงกเหลือง
เป็นตาแซ่บเนาะ
แกงรวมๆกันครับ
น้อยแล้วบ่นี่
โอ้บ่น้อยเดะนี่ซะเนาะนี่ไม่ใช่สองถ้วยแม่นบ่นี่ว่าเอาน้อยๆ
เอาน้อยๆเลยหลายคือเก่า
เนาะ ขาเห็ดระโงกเนาะอืมดอกบานเพิ่นครับเนี่ยตัวนี้พาหมู่เฮ็ดสร้างสีสัน
แต่ว่าเวลาแกงแล้วดอกเพิ่นนี่ดำแรงเด้อจ้ะนี่เวลาแกงเวลาลวกเนาะ
แม่นครับ เวลาไปลวกนี่ล้างจั่งซี้บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเวลาไปลวกไปอันนั้นดอกเพิ่นสิดำคล้ำเข้าเลยครับเป็นเห็ดขาวดิน
แม่นจ้ะ เห็ดขาวดินนี่หรือว่าเห็ดระโงกบานนี่ถ้าอยากให้ง่ายก็คือลวกน้ำร้อนเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้เราสิแกงกินเนาะจ้ะสาวน้องก็เลยอุตส่าห์ล้างเอานี่
ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงคนแป๊บเดียวครับก็เอาขึ้น
ก็สะดุ้งอยู่เนาะก็เป็นก็เป็นเห็ดสดคือเก่าล่ะจ้ะรสชาติก็ยังคือเก่า
แม่นครับ รสชาติก็ยังคือเก่า
มันเว้าความเดียวกันเฮ็ดหยังเขามีความเว้าแล้วบ่มาลางสะนงออกมาแต่ป่าเห็ดกำลังสิขึ้นทางใหญ่แถวบ้านบ้านคำพูนลาดเนาะ
แม่น
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาไสบุห้านายในรถสี่ประตูเพิ่นเห็นบ่าวลางสะนงขี่มาเหลืออยู่ประมาณสามสิบเมตรนี่แหละเนาะ
อืมควักเงิน
ผู้ขับเพิ่นโบกมือโบกมือให้จอด๊
ปั บๆๆๆๆ
เออบ่าวลางสะนงก็ขี่มาผู้อยู่ทางหลังเพิ่นเปิดประตูแบบ
เตรียมตัวสิโดดรถแล่น
เตรียมตัวสิโดดลัดเลยจ้ะแบบว่า
<chuckles>
รถมันหยุดเนาะเพิ่นสิคิดว่าเราเป็น
แม่น หมวดวัย
พวกเพิ่นนำหาบ่จัก
หมวดวัยรุ่นวัยหยังไปจักแหล้ว
เพราะว่าบ่าวลางสะนงก็ใส่หมวกห่อหน้ามาเนาะ
แม่น
มาฮอดปุ๊บเพิ่นเห็นเพิ่นบ่าวลางกับสาวนงจอดปุ๊บเพิ่นเห็นหน้าโอ้เพิ่นบ่มีความสิเว้าเพิ่นแก้อายเพิ่นโอ้ยว่าแต่แม่นขายลอตเตอรี่ <laughs> ขายลอตเตอรี่ยังสิใส่เกิบบูต
เปิดประตูตั้งแต่บ่รถบ่ทันได้จอดพู้นเนาะ
แม่นเตรียมตัวสิสิโดดลัดแล้วเพิ่นก็สิคิดว่าเป็นคนที่เพิ่นนำหาน่ะสาวนงคิดว่า
อืม มาร้านบ่ได้ลองทำท่าขี่รถหนีจากเพิ่นนำแล่นนำคัก
อืม
<chuckles>
เพิ่นก็อุ๊ยบ่เอาดอกนี่มันเน่าเนาะเอาไว้เป็น
อืมเอา
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เอาเอาไปถิ้มป่า
ไปไปเชื้อในป่าคือเก่าจ้ะ อั่นเพิ่นว่าสิซื้อลอตเตอรี่เพิ่นบ่
อืม
มาเปิดประตูจนสิกระโดดรถลงมาลัดเราเนาะ
แม่น
มาสนองเพิ่นก็เลยถามว่ามาแต่ไสน้อครับสนองเลยว่ามาแต่หาเห็ดหมานบ่หมานค่อยค่อยสนองว่า
มันแก้เขินเพิ่น
<laughs> ให้ความสิว่า
<laughs>
เปิดหน้าแล้วเพิ่นก็สิแนมเบิ่งหน้าตาอู้มันบ่แม่นเทิงบ่คือแล้วล่ะเพิ่นสิว่าคันตรวจเหี่ยวว่าลานได้ตรวจฮอดตับพู้นแหล้วเนาะบ่าวเนาะ
โอ้
ตรวจหาฮอดในตับสิพ้อบุนี่
ตรวจแล้ว
คั่วไส้ออกมาก็บ่พ้อ
ตรวจตรวจฮอดในไส้พู้นติ
ผ่าซอง บ่พ้อหยังพ้อแต่กาแฟกับเอ็มร้อย
พ้อแต่กาแฟนั่นติ
<laughs> บ่ล่ะเพิ่นแก้เขินเพิ่นบ่ว่าโอ้อันนี้เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะ
อืม อืม
มื้อนี้เราคลิปเก็บเห็ดสิบ่ยาวได้แค่ประมาณห้าหกนาทีแหละเนาะว่าถ้าเราเห็นเห็ดดอกงามเราก็เก็บแบบบ่ถ่ายคิดว่าสิมาเอางามๆให้พี่ให้น้อง
เฮ็ดเฮ็ดข้าวดินแทบบ่ถ่ายเลยครับ
เพิ่นก็สิได้ถ่ายจักดอกดอกเห็นเพิ่นที่งามแหน่ก็ถ่ายเนาะ
แม่นครับ นี่เห็ดเราครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแรงหลายชนิดรวมกันนะเห็ดเผิ้งนกยูงก็เหลืองอุ้ยเนาะ
ปลาตอนน้อยๆเดี๋ยวอื้อหยากันสดเห็ดเผิ้งดำนี่สีบ่งามแต่ว่าแซ่บแรงจ้ะ
รสชาติแซ่บครับหวาน
แม่น
มีเห็ดระโงกใส่นำก็หอมฮ้วยบาดนี้
เห็ดระโงกบานเนาะ
แม่น
ว่าพริกเข้าเกลือปานหยังแล้วน้องนี่ต้องบีบน้ำออกซะก่อนเลยจ้ะแล้วก็เอาใส่ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจั่งแกงถ้าน้องบ่มักแกงแบบมีน้ำที่เราล้างนำนะถ้าน้องเป็นเป็นส่วนตัวเจ้าของเด้อจ้ะที่มักแนวนี้เนาะผู้ลางคนเพิ่นก็ปาดปาดลงหม้อเลยอันนี้คือสาวนงเฮ็ดให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนหมุ่นก็ส่างว่าแต่
แม่นครับ อืม
น้ำถูกดอกเห็ดอันนี้เป็นเห็ดผึ้งข้าวเคียนเนาะอันนี้
เป็นหยัง แม่นครับ
ของแม่เราเนาะแม่นะ
แม่น
เพิ่นเอาใส่ให้มาสาวนงก็สิแกง
โอ้ยแซ่บแท้เด้อเห็ดเผิ้งข้าวแคนก็ได้
โอ้ยหม้อหม้อบักใหญ่เลยนี่บ่าว
อืมบ่แม่นนี่เด้อพู้น
พู้นน่ะ
นี่สองถ้วยเต็มเต็มพู้นตินี่สามพู้นบ่จักเทิงน้ำเทิงตอน
เนาะเดี๋ยวเราจะไปรอเบิ่งตอนเราแกงเนาะ
แม่นครับนี่ครับเห็ดเราก็เริ่มสิสุกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะใส่น้ำปลาร้าเนาะ
แม่นครับ
ใส่สิ่งนัวๆจ้ะเกลือเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มื้อนี้เราก็ใส่แกงหม้อไฟฟ้าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะใส่ผงชูรสนำผักติ๋วเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะพริกโขลกใส่เรียบร้อยตะไคร้ใส่เรียบร้อยจ้ะ
เป็นเห็ดรวมแต่แซ่บแรง
ก็สิปล่อยให้เพิ่นน้ำบกจักหน่อยเนาะให้เพิ่นสุกคักคักก่อนจ้ะแกงเห็ดนี่ต้องแกงให้สุกเด้อจ้ะจั่งสิบ่อันตรายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อือเดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นสุกก่อนจ้ะ
นี่เห็ดเราก็สิสุกแล้วครับ
สุกเรียบร้อย
ถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
ตอนสุดท้ายใส่ใบอีตูเนาะ
แม่นใบตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะ
แกงจนน้ำบก
สาวนง แกงจนน้ำบก
บ่บกบ่ได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นกระทะไฟฟ้าเพิ่นสะนงแนมเบิ่งเพิ่นย้านเพิ่น
สาวนงย้านบ่สุก
เดือดบ่ทั่วนะจ๊ะเอาได้สุกแล้วสุกแล้ว
สุกโอ๊ย
โอ้ยส่ำนี้ล่ะดีแล้วเจ้าอย่าสิมาเถียงผู้ทำอาหารให้กินนะ
เอา เอาเอา เอา เอาตามใจมักโลด
ก็เป็นคลิปเก็บมาสดๆแล้วก็มาแกงให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
แกงเห็ดรวมเราจ้ะเป็นเห็ดระโงกเห็ดผึ้งเนาะเห็ดกอแหน่เล็กน้อยจ้ะดอกสองดอกเนาะนี่จ้ะ
เห็ดรวมรวมครับ แม่นครับ โอ้ย
อืม
งามเลยครับ
มามาเด้อจ้ะมากินแกงเห็ดกับบ่าวสะนงจ้าก็จั่งมื้ออื่นก็จั่งมาลุ้นมาตามเบิ่งเนาะว่าเราสองคนสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดหยังอยู่ป่าใดเนาะจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
คลิปนี้วันสะนงลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า